ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะวันนี้แจกของแพงเนาะอยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะว่า จูนตัวเองนะแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งเนาะแปลว่าอะไรเวลาคุณตั้งใจจูนตัวเองเนาะไปสู่พื้นที่ความเจริญเนี่ยคุณรู้ไหมนั่นแหละคือแหล่งทรัพยากรเห็นไหมซอสก็คือ resource นี่คือแหล่งทรัพยากรทุกอย่างที่คุณเบิกแล้วคายออกมาในชีวิตประจำวันของคุณเลยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็น เรื่องความโชคดีเรื่องมหัศจรรย์ใดๆก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย จูนซอสนี่เองโอ้โหลึกแพงมากเนาะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่ใน flow บนตลอดเวลานะ flow บนเนี่ย ฝึกฝนได้ ทุกวันนะด้วย โรงเรียนซอสนี้สมาธิจูนซอสก็ช่วยได้เนาะก็นั่นแหละอยากบอกทุกคนไว้เลยนะว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาลเลยเย้เมื่อกี้เพิ่งสอนคลาส Soulmate แพงมากลึกมากมหาศาลมากสนุกมากแบบโอ้โหใครจะคิดว่ามันจะลึกได้เบอร์นี้จริงๆนะ Hello สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยเย้ เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่านางฟ้านะมาแจกของแพงนะรอบสดนะสนุกมากแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้สอน Soulmate แบบอะไรที่ลึกเหลือเกินลึกเช่นที่ว่าคุณจะเข้าใจถึงกฎแรงดึงดูดนะและเข้าใจว่าซอสคืออะไรกฎแรงดูดคืออะไรจักรวาลคืออะไรนะหลายคนก็ตีหลวมๆตีรวมๆกันเห็นไหมว่าจักรวาลเนี่ยทำดีจักรวาลเนี่ยทำดีให้ตุ๊ดๆใดๆก็ตามเนาะแต่ว่าเนี่ยในคลาส Soulmate นี่ลึกไปอีกนะคุณครูตีแผ่ให้เลยนะ สวัสดีลูกเย่สวัสดีลูกตนาใจสวยคุณครูร้อยดาวปมือ วู้ ฟินมากสนุกมากอ้าวมาเลยเดี๋ยวมาขยี้ของแพง เย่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  ดักลูกดักลูกสนุกไหมไหนอยู่ในโรงเรียนซอสแล้วเป็นไงบ้างโอ้โหเราสมาชิกโรงเรียนซอสสมาชิกชมรมซอส สมาชิกชมรม Inspire Premium โอ้ยสนุกมากเนาะเราก็เรียกจงใจอยู่ในพื้นที่เจริญนะแล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณครูได้ตกผลึกเนาะแล้วก็ทุกคนได้ไปเป็นมันเนี่ยดูของแบบนี้มันไม่เคยโกหกเพราะอะไรสิ่งนี้มันคลายออกในประสบการณ์ชีวิตเลยคนที่อยู่ใน การฝึกฝนนะที่เราฝึกกันเข้มมากนะ ความมหัศจรรย์เพียบแคปกันไม่ทัน นี่แหละโอ้โหมันฟินมากเหมือนอยู่ในสวรรค์บนดินเลยนี่คือสวรรค์บนดินของแท้เย้ มาเลยลูกมาเลยมาแจกของแพงอ้าวเดี๋ยวจะให้นางฟ้าแจกของแพง เย้ เบิก บานไปไพศาลเลยที่สุดเลยค่ะโอ้ยดีใจด้วยนะลูกนะฟินอะเราก็ฟินกันมากเนาะแล้วก็ของแบบนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะคุณจนกว่าคุณจะรู้นั่นแหละว่าอะไรสำคัญที่สุดนะคุณถึงได้เพิ่งมาจงใจสร้างให้กับชีวิตตัวเองนะคุณครูบอกให้ใครมาเร็วก็คือได้เร็วนะลูกนะ สวัสดีลูกแสงสว่าง
มาแล้ว
ไอ้ยามีรูปด้วย
มาแล้ว
ไหนเสีย
เดี๋ยวไม่รู้ว่าคุยกับใครโห
งดังๆหน่อยไม่ค่อยได้ยินเลยเดี๋ยว
คอร์สคุณครูปลุก
ครูเปิดเสียง
ถึงที่นอนเลย
เย้
เย
ไห้ นเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เพิ่งเรียนคลาส soulmate ไปแพงมาก น้องก็เลยบอกว่าอะไรนะ
โอ้โหแพงมาก
soulmate ที่เคยเข้าใจ
จริง Soulmate ที่เคยเข้าใจคือไม่ตรงปกเลย
<laughs> โคตรตลกอ่ะ
เออ
soulmate ที่เคย
แพง
เข้าใจหลายคนก็เขาเรียกตีความนะคู่ชีวิตหรือ
มาก
soulmate เนี่ยโอ้ยคนละเรื่องกันแต่ละคนนะหรือว่าไปดูแบบว่าซีรีส์เกาหลีนะไปดูใดๆก็ตามนะเนี่ยแต่ว่าที่เราสอนกันเนี่ยคือแก่นแท้สัจธรรมเลยอะว่าไปวันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
เอ อตามละคร จริง โอ้โหสนุกมากคุณครูเป็น2 ชั่วโมงที่แบบโอ้โหแบบ เต็มอิ่มกับซอสมากจะบอกว่าแบบล้นแล้วล้นอีกจริงๆแล้วก็แพงแล้วก็คมมากทุกอย่างเลยแบบเด็ดยอดสุดๆอัปเกรด
ใน soulmate ตอนนี้เราสอนไปหลาย day มากเลยนะตอนนี้เป็น day ที่6แล้วอะคิดดูแล้วกันโอ้โหและสอนแต่ละ day เนี่ยหลายชั่วโมงมากมหาศาลมาก
จริงคือแบบแน่นมากอัดแน่นมากแล้วก็เป็นอะไรที่อัปเกรดต่อยอดจาก Love Series ไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากที่บอกเลยว่าใครที่แบบไปตีความเอาเองหรือว่าคิดเอาเองว่า soulmate จะเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือว่าต้องเป็นอีกคนในมุมที่แบบหลากหลายที่เราเคยรับความเชื่อมาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าแบบมันไม่มีใครพูดของ pure เลยมันไม่มีเลยพอมาได้เจออันนี้เนาะมาเจอเรื่องซอสเนี่ยก็คือแบบว่าตกกะโหลกทุกอย่างเลยแล้วคุณครูก็คือเนี่ย Amazing มากเพราะครูก็คือแบบอัปเกรดแบบสุดๆแล้วทรงพลังมากในคอร์สที่แบบว่าเหมือนตกผลึกยอดดอยมาทั้งหมดเลยคือตื่นเต้นมากแล้วก็
ผ่านประสบการณ์มาหมดแล้วแพงมาก
จริง แพงมากแล้วก็ลึกมากลึกแบบอัปเกรดแล้วก็ตีความแบบนี้ไปได้ยังไงสำหรับเดียนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณครูตีความออกมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะสมมุติว่าถ้าเราเคยมีประสบการณ์เคยไปได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับของอับราฮัมหรือว่าได้แปลหรืออะไรประมาณนี้เนาะ
Secret ทั้งหลายแหล่กฎแรงดูดทั้งหลายแหล่
เฮ้ย มัน เหมือนจะดีนะมันเหมือนจะดีมันเหมือนจะแบบเฮ้ยการกลมกับซอสลงล็อกอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นแต่ว่าในคอร์สของ soulmate เนี่ยคือจะบอกว่าอันนี้คือแตกลึกละเอียด รู้ถึงว่าที่อยู่ซอสอยู่ตรงไหนแบบกระจ่างอัปเกรดไปอีกโอ้โห โอ้โหพลังรุนแรง
ไม่ไหว
พลังรุนแรงคือแบบรู้ถึงแบบที่อยู่ซอสแล้วก็รู้ถึงว่ารู้จักเลขารู้จักว่าซอสเป็นใครจริงๆอ่ะแบบที่ไม่คิดเอาเองไม่ตุตาไปเองหรือว่าแบบไม่เรียกพยายามเรียกว่าแบบเอ้ยซอสอยู่กับเราทุกที่ในแบบที่บลาบลาบลาคือจะบอกว่ามันไม่ใช่เลยเว้ยถึงแม้ว่าจะเป็นปัญญาในยุคก่อนๆหรือว่าในคอร์สก่อนๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็ผ่านการตกผลึกแล้วก็อัปเกรดจริงๆมันก็
แพงมาก
มันก็อยู่ในกระบวนการที่แบบจะกระจ่างกระจ่างยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมต้องอัปเกรดอ่ะคืออันเนี้ยคือแบบใน Soulmate นี่คือแบบคือโชะเลยว่าสรุปซอสอยู่ตรงไหนแล้วเลขาคือใครแล้วทุกอย่างทำงานยังไงเหมือนมันไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหม
เห็น ภาพืชัดเลยจ้ะ
อนไปแหว กด
โอ้ยลูกู บนโลกโอ้ยแพงอ่ะบนโลกใบนี้ไม่มีใครสรุปแบบนี้เลยลึกมาก
ไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งของ
ใครอยาก
Data ของอับราฮัมอ่ะก็ไม่มีเพราะว่าคุณครูก็คืออัปเกรดสรุปไปให้อีกก็คือเป็นแผนผังที่อยู่ซอสที่ชัดเจนตรงจุดแล้วก็ยิ่งกว่าตรงจุดยิ่งกว่าตรงประเด็นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบผ่านการตกผลึกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แค่คำสอนแล้วมันไม่ใช่แค่คำแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำที่แปลออกมาแล้วหรือคำสรุปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยรู้ได้ยังไงเป็นเหมือนโฮโลแกรมของซอสที่มันแบบลึกไปอีกอะลึกไปเลยอะแบบว่ามันไม่สามารถที่จะ
รู้ อืม ใช่ อื ม อืม
พูดได้ในมุมที่เขาเรียกว่าอะไรต้องให้ทุกคนไปรู้เองอะเพราะว่าความกระจ่างอะทุกคนต้องไปกระจ่างเองจริงเพราะตัวเองคือตื่นเต้นมาก
คลาสนี้ คลาสนี้เนี่ยเท่าไหร่ก็เกินคุ้มไปมหาศาลไพศาลมันคืออริยทรัพย์ที่แพงมากจริงๆลูกเด็กๆทุกคน
จริง
มหาศาล
จริงแพงแพงมากแพงมากแล้วก็คือแบบว่าอย่างที่แบบหลายๆคนอาจจะพูดเรื่อง soulmate หรือว่าอะไรอะ twin flame หรืออะไรหลายๆอย่างคือซึ่งมันเป็นศัพท์มนุษย์แบบมากๆเลยแล้วก็เป็นการตีความหรือการนิยามของคนที่อาจจะยังไม่ได้กระจ่างจริงๆอะเอ้ยแต่ว่าพอมาอันเนี้ยคือทุกคนจะรู้เลยเว้ยว่าแบบ soulmate ที่เรารับมาไม่ตรงปกเลยอะแต่ว่าที่ตรงปกอะคือตรงปกกับซอสจริงๆอะคือตรงกับจิตวิญญาณตัวในของเราจริงๆคือคลื่นตรงกันจริงๆคือ
เออจริง อืม
complete alignment กันจริงๆแล้วจะรู้เลยว่าเฮ้ยลูกชอบมากเลยนะคุณครู
อืม
คือมันจะทำให้กระจ่างไปในความรู้สึกถึงจิตวิญญาณลึกซึ้งเข้าไปอีกอะดีไปเลยว่าเฮ้ยคือการ alignment with source อะมันคืออะไรกันแน่อะมันคือการตีความแบบไหนกันแน่อะนึกออกไหม
เออใช่ อืม
ที่ว่าเราบอกว่าเรากลมแล้วเราแบบรู้สึกดีแล้วเราแบบว่าเรา in love กับซอสแล้วเรารู้สึกเป็นความรักต่างๆนานาแต่จะบอกอันนี้คือเจาะแบบสุดขั้วหัวใจจิตวิญญาณของแก่นซอสมากๆเลยที่มันทะลุแบบ
จึ้งเลยจึ้ง
จึ้งอ่ะจึ้งแบบที่ว่าแบบแม่เจ้าอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่ารู้แล้วคิดว่าซอสก็คือเป็นเบอร์ซอสแล้วคิดว่าแบบปัญญามันก็เป็นเบอร์ซอสแล้วแต่อันนี้ก็คือแบบ โอ้โหมันยิ่งกว่าการแบบมันคือมันไม่ใช่การในนี่แล้วว่าคุณครูมันไม่ใช่คอร์สแล้วอ่ะลูกรู้สึกว่า
ใช่
แม่งกำลังเห็นทุกอย่างทุกอย่างทุกอนู
มันคือ คัมภีร์ของจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเลยเหมือนแบบเขาเรียกว่าแผนที่แผนผังชีวิต
จริง
ในทุกๆชาติภพด้วยนะ
จริง จริง
โอ้ยลูกพูดแล้วก็ขนลุก
จริง แล้วมันได้เห็นคำมั่นสัญญาของซอส ต่างๆนานาที่ชัวร์กับเรามากในทุกๆชาติภพที่บอกกับเรามา แล้วเราแบบเฮ้ยมันแบบโอ้โหมีแต่ความรักที่มันแผ่ซ่านนะใช้คำนี้มันแบบทะลุทะลวงมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่
สิ่งที่ใน Soulmate ที่เคยเดาหรือว่าเคยแบบอาจจะตีความไปเองหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะได้รับสารจากอับราฮัมมาแล้วอะไรต่างๆแต่พอมาเจอในเวอร์ชันที่คุณครูแบบอัปเกรดมาอันนี้คือแบบคนละเป็นหนังคนละม้วนไปอีกต้องบอกแบบนี้
ใช่ สนุก มากแล้วจะบอกว่า
คือ
Soulmate เนี่ยคือเขาเรียกว่า จึกเถียงไม่ออกทุกคำ
ไม่ออก
มันคือแบบตรงไปที่ตัวไหนตัวไหนทุกคนนี่เถียงไม่ออกกูจะบอกไว้ให้
ไม่ออกไม่ออก
ใครเถียงไปก็เข้าเนื้อแต่ว่าอันนี้คือแก่นมากแก่นซะจนว่าแบบ โดนทุกดอก
โดนทุกดอกถึงก็เกือบเฟี้ยงมือถือเลยอะตอนเรียนอะแบบ เฮ้ย <laughs> what the อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสิ่งที่รับรู้มาอะไรอย่างเงี้ย
แพงมาก แล้วลึกมากจะบอกว่าวันนี้ที่สอนนะคือละเอียดนัวลึกแบบไอ้ที่คนเข้าใจแบบเผินๆเนี่ยเขาลึกแตกยอดเข้าไปที่แก่นเลยแบบโอ้โหละเมียดซะ
จริง
แบบว่าต้องรู้เบอร์นี้ไหมอะคนนึงอะ
คันแล้วคันอีก ลูกก็ว่าแบบคุณครูจะไม่ปล่อยผ่านอะไรเลยเหรอแม่งแค่คำนึงนี่ก็คือแบบบี้แล้วบี้อีกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคั้นแล้วคั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบงวดแล้วงวดอีกนวดนวดแล้วนวดอีกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเข้มข้นเหลือเกินมันแบบ มันสกัดมาแบบแล้วสกัดมาอีกอะไรอย่างเงี้ย มันลึกซึ้งมากแบบถึงแก่นจิตวิญญาณเลยแล้วได้รับรู้ความรักของซอสแบบที่แบบเฮ้ยมันมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงมันเฮ้ยทำไมแม่งแบบโอ้โหคำว่ามหาศาลที่เคยสัมผัสเนี่ยคือเด็กก็บอกเลยว่าแบบความรู้สึกที่ผ่านมาคืออันนั้นคือกลายเป็นมหาศาลในเวอร์ชั่นที่แบบเล็กน้อยไปเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกเนาะกับซอสอะไรเงี้ย แต่ใน Soulmate นี่ยกระดับแบบสุดๆไปเลยแบบโอ้โหแม่เจ้าอ่ะ ครู Amazing มาก
ฟินแล้วก็ดีดมากจะบอกไว้ให้ว่าสิ่งที่เราสอนกันในทุกๆคลาสคืออาหารจิตอันโอชะแล้วคุณครูจะบอกให้ว่านี่แหล่งเดียวเลยไม่ซ้ำใครแน่นอนและที่สำคัญคือ
จริง
advance มากใครได้รู้จริงรู้ลึกเป็นได้เลยทุกคนลูกศิษย์ของครูเป็นได้เลยทุกคนแล้วเร็วมากด้วยจะบอกไว้ให้โคตรเร็ว
จริง จริงโอ้โหแล้วลูกอ่ะจะบอกว่าแบบเฮ้ยพอลูกอ่ะได้ มีแก่นมาจากกายทองคำแล้วใช่ไหมเรารู้จักที่อยู่ของซอสแล้วอ่ะแต่ว่าคุณครูรู้ไหมว่าการเวลาในการอัปเกรดปัญญาไม่ว่าจะแบบเดินทางมาด้วยกันกับ Love Series เนาะคอร์สก่อนหน้านี้แล้วก็ไหนจะ คอร์สอะไรอีกอ่ะมิติสวรรค์ต่างๆมันทำให้ลูกแบบแจ่มชัดกับตัวเองมากเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วซอสมันก็อยู่ตรงนั้นนะแล้วยิ่งเห็นภาพชัดเจนของที่อยู่ซอสชัดเจนขึ้นไปอีกแล้วใครจะมาบอกว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไรแล้วซอสมันใช่ สิ่งเดียวกันไหมที่เราเคยแบบพูดแบบผสมรวมลงกันว่าแบบมันคือซ้อนมันคือกฎแรงดึงดูดแล้วคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแบบว่าของครูก็คือฉลาดมากแบบว่าไม่รู้แบบสมองทำด้วยอะไรเนาะคือแบบแยกทุกอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนเลยแล้วก็บอกถึงกลไกของแต่ละชิ้นแต่ละส่วนเลยว่ามันทำงานได้ยังไงอ่ะ
สุดยอด
นึกออกไหม คือมันไม่รู้ว่าเอากี่มิติมาบอกอะคือมันไม่ใช่แบบ3มิติ4มิติ5มิติคือมันแบบว่ามันคือทุกอนูในทุกๆมุมมองเลยอะที่แบบไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยไม่สามารถจริงๆจริงๆแม้กระทั่งหนังสือฉบับเดียวกันสารฉบับเดียวกันเนาะแต่ตีความออกมาคือคนละโยชน์คนละโยชน์จริงๆ
ใช่แล้วใช่แล้วอันนี้นัวมากฟินมากมีความสุขมากคุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์ของการได้รู้คลาสไสยธรรมที่ครูสอนแต่ละคลาสนะผลลัพธ์คือมันเจริญรุ่งเรืองทุกด้านในชีวิตทุกอย่างคลี่คลายเงินก็เข้าเบิกบานความสัมพันธ์ก็ดีทุกอย่างก็ดีโอ้โหลูกเกินจะประมาณได้เหนือกว่าความมหัศจรรย์แล้วไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์ใดๆที่ไหนอีกต่อไปเลยอ่ะเข้าใจป่ะเป็นรากฐานที่มั่นคงแก่นแน่นและอริยทรัพย์เป็นปัญญาติดตัวไปทุกภพทุกชาติอย่างเถียงไม่ออกปฏิเสธไม่ได้
จริง เถียงไม่ออก ปิดประตูทุกการเถียงเลยว่าแบบ คืออันนี้คมมากยอดดอยมากเราถามว่าแบบคอร์สก่อนๆอะดิก็พูดตรงๆเนอะคอร์สก่อนๆก็อาจจะยังแบบเอ้ยยังมีบ้างนะยังมีบ้างแต่ว่ามันก็คือผ่านการเดินทางนะคือตัวเราเองเนี่ยแหละที่เราเอ๊ะเราอาร์คมาซึ่งมันเป็นประโยชน์กับการขยายไปต่อของเรากับซอสมากๆเลยที่จะได้กระจ่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลื่นไหลไปกับซอสด้วยไม่แบบไม่เถียงไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเดินตามซอสอย่างเดียวนึกออกไหมมันก็เลยทำให้เราได้แบบอ๋อเจอคำตอบที่กระจ่างแล้วก็ยิ่งฟินอัปเกรดยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
ดองทุกคลาสอะดองทุกคลาสเพราะว่าแต่ละคลาสนี่โดนตัวในตลอด
จริง
คุณครูจะบอกให้ว่าโอ้โหมนุษย์ชีวิตหนึ่งต้องรู้ขนาดนี้ไหมแต่ว่าการได้รู้เนี่ยเป็นประเสริฐอย่างยิ่งแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาลเหลือเกิน
ใช
เพราะว่าคุณก็หลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตไม่ได้คุณใช้ชีวิตอยู่ทุกวันทุกวี่ทุกวันเนาะใครได้รู้แก่นแท้ก็บอกเราพูดกันนักกันหนาแหละพูดกันเป็นร้อยร้อยล้านล้านครั้งนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยถึงเวลาได้ยินนะลูกนะไปลงให้ได้เลยในชาตินี้นะจะปักธงไปก่อนเลยเดี๋ยวซ้อส่งตังค์ให้เรียนฟรีนะลูกนะ
่ จริง
เย้
ฟินมาก ฟินมากขอบคุณคุณครูมากเลยที่แบบ
รักลูกรักลูก
ที่แบบคือรู้สารแพงขนาดนี้แล้วเหมือนมันเป็น secret ยอดดอยแล้วนะคุณครูสำหรับลูกรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันคือคลาสที่มันอัปเกรดสูงสูงไม่ว่าจะเป็นสมาธิ Love Series หรือว่ามิติสวรรค์เนอะหรือว่าโรงเรียนซอสก็ตามแล้วก็ไหนอีกอะอันนี้ Soulmate เนอะที่เราอัปเกรดกันมาอะไรเงี้ยคือลูกอะสำหรับลูกลูกรู้สึกว่าเหมือนมันคือ secret of life จริงๆนะของชีวิตจริงๆที่มันไม่มีมันไม่ใช่ว่าไม่มีใครบอกแต่มันไม่มีใครรู้กระจ่างเข้าใจปะ
เออ
ประเด็นน่ะ มันคำว่าไม่มีใครบอกเนี่ยมันใช้ไม่ได้คือเขาบอกในสิ่งแต่ในสิ่งที่เขาไม่ได้รู้จริงต่างหากเข้าใจไหม
จริง
เขายังสงสัยอยู่เลยเขายังบอกในสิ่งที่เขายังสงสัยอยู่เลยยังเอ๊ะอยู่เลยหรือว่ายังแบบไปขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่เลยเข้าใจปะยังมูอยู่เลยหรืออะไรต่างๆมันก็มี มันก็ vary เนาะ ตามระดับการจูนของตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอันนี้ก็คือเวอร์ชั่นซอสที่แบบเบอร์สุดจริงๆแล้วจะพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าแบบ มันโคตรสุดแบบยกระดับอัปเกรดจริงๆอ่ะ แล้วก็คือขอบคุณครูมากที่เหมือนแบบไม่หวงอะไม่หวงสูตรการจูนซอสอะนึกออกไหมแล้วก็ตกผลึกออกมาเป็นถังแบบ
บอกหมด <laughs>
อะไรนะคะ
บอกหมดเลยละเอียดมาก
บอกหมด เหมือนบอกข้อสอบหมดเลยอ่ะเข้าใจไหมเหมือนแบบคนนึงจะทำข้อสอบในชีวิตตัวเองอ่ะแต่มันไม่ได้เป็นการทดสอบในแบบนั้นนะทุกคนคือแบบไปอัปเกรดตัวเองเนาะมันไม่มีอะไรที่จะทดสอบเราเลยไม่มีเลยจริงๆเราเป็นคนเลือกมันมาเองหมดเลยแล้วก็เป็นคนสร้างมันมาเองหมดเลยอะไรเงี้ย แต่คือแบบในนั้นอ่ะบอกหมดเลยว่าแต่ละข้อตอบอะไร ในชีวิตเราต้องไปลงล็อกไหนก่อนต้องไปจัดการเรื่องไหนก่อนต้องไป priority เรื่องไหนก่อนทุกอย่างถึงจะลงตัว คลี่คลายทุกอย่างทุกอย่างดีเองต้องไปอยู่ห้องต้องไปหาห้องซอสที่ไหน
จริง ไม่แพ้
ห้องซอสอยู่ที่ไหนอ่ะเข้าใจว่า คือต้องไปฟังเองจริงมันแบบโหแม่เจ้าเดี๋ยวฟังแล้วเดี๋ยวก็แบบรัวหยุดพิมพ์ไม่ได้
ลึกมาก แล้วประเด็นก็คือสิ่งที่คุณครูบอกก็คือมันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแท้จริงเลยถ้าทุกคนไปฟังทุกคนจะรู้เลยแล้วอ๋อในชีวิตตัวเองเลยมันมหาศาลมากเด็ก
อ๋อจริง จริง
ๆนะ โอเคอ่ะมีอะไรทิ้งท้ายไหมทิ้งท้าย
ดาร์ก ทิ้ง
อยากฟังนะ
ท้ายทิ้งท้ายก็คือแบบว่าโหมันสุดยอดที่สุดเลยเนาะในการที่ได้มาอัปเกรดและไปต่อในปัญญาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็สำหรับตัวเดย์เองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเดย์ก็รู้สึกว่าแบบเดย์ก็ได้เวิร์กช็อปเข้มกับมันในทุกๆอนูจริงๆเนาะได้เอาปัญญานั้นมาเป็นมาใช้ในชีวิตจริงๆแล้วก็ตัวเดย์เองก็คือ โอ้ยคุณครูคือแบบเป็นผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองแบบไพศาลมากแล้วก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามาจากพื้นที่การจูนซอสมาจากพื้นที่ปัญญาจริงๆแล้วที่คือมันมีแต่คำนี้คำเดียวอะไรเงี้ยมาจากทุกคอร์สของคุณครูที่เจรไนเดียเนาะแล้วก็ทุกอย่างที่มันแบบเคลื่อนไปต่างๆนานายังไงก็ยังอยู่ตรงนี้ยังไงก็ยังแบบอยู่ในพื้นที่ซอสที่อัปเกรดยิ่งขึ้นไปจริงๆแบบขอบคุณคุณครูมากแบบที่สุดเลยขอบคุณโรงเรียนซอสขอบคุณนางฟ้าทุกคนรักทุกคนเลยรักคุณครู
นะลูก
แบบขอบคุณมากที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เอื้อเฟื้อปัญญาแพงไพศาลมันเหมือนว่าล้นเหลือจากตัวเองจริงๆแล้วก็ทำสูตรวิชาจูนซอสอ่ะที่แม่งแบบ แม่งคือปรมาจารย์อะเข้าใจว่าแบบแม่งคือกลยุทธ์อะไรนี่คือยิ่งกว่าวิชามารของแบบมนุษย์ทีมึงแม่งวิชามารซอสจริงๆที่แม่งรู้เรื่องนี้แล้วแม่งคือทุกอย่างแม่งคือโอ้โหคือเรื่องคนอื่นหรือมนุษย์คนอื่นแม่งคือไปแบบมันนอกเรื่องนอกโลกกันไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาแต่ว่าของเราแม่งมีแต่เข้าแก่นเข้าแก่นแล้วแก่นอีกแก่นแล้วแก่นอีกอะไรเงี้ย
เออ จริงว่ะ ล้ำไม่ ไหว ล้ำก้าวล้ำ
มันแบบจึ้งสุดๆล้ำจริงๆมันล้ำกว่าทุกเทคโนโลยีใดๆอีกจริงๆแต่อยากให้ไปฟังเองจริงๆจะได้กระจ่าง เพราะว่าสิ่งที่ โอ้โหสิ่งที่เรียนอะสิ่งที่ตั้งใจอะมันโอ้โหเดี๋ยวก็กราบขอบคุณตัวเองขอบคุณคุณครูขอบคุณทุกคนขอบคุณนางฟ้าทุกคนมากยังนึกขอบคุณไปถึงแบบ เฮ้ยคนที่แบบ แชร์ไลฟ์คุณครูเนาะนางฟ้าที่แชร์ไลฟ์คุณครูยุคก่อนๆหรือว่านางฟ้าที่มาสร้างร่วมมันสวยงามมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ดูดิมันแบบผลของการมา co-create กันในพื้นที่ข้างบนอ่ะมันชัดเจนมากคุณครูในคอร์ส Soulmate Day 6ที่ผ่านมามันก็ชัดเจนมากมันทำให้รู้ว่าแบบโอ้โหสิ่งที่เราสร้างเนาะสิ่งที่เรา co-create กันในพื้นที่ซอสจริงๆอ่ะผลลัพธ์แม่งคือแบบมหาศาลไพศาลขนาดนี้อ่ะมันแบบเฮ้ย ยิ่งนานวันก็ยิ่งเห็นชัดเจนในความรู้สึกแล้วก็คายออกมายิ่งแบบสุดมหัศจรรย์ไปอีกอ่ะคุณครู
ดีใจ
เฮ้ย เกินจะพรรณนา
เย้ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญดีใจกับทุกชีวิตที่ลูกได้เขาเรียกว่าอะไรนะไปทวนแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกับมันแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเนาะแล้วที่สำคัญก็คือเนี่ยเป็นเด็กผู้ฝึกฝนทั้งนั้นจำไว้นะเด็กๆทุกคนใครได้ยินเสียงนี้ใครเห็นคลิปนี้ใครเห็นคลิปนี้จงรู้ไว้เลยว่าพื้นที่นี้คือการร่วมสร้างที่ดีงามงดงามมหาศาลที่สุดเลยจะบอกไว้ให้บ๊อบ
จริงที่สุด โอ้โห
มันงดงามถึงแก่นจิตวิญญาณเลยลูกนะแล้วก็คุณครูก็ดีใจแล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ได้บอกสารนี้กับทุกคนแล้วก็ได้สร้างร่วมกันในพื้นที่สวยงามเช่นนี้นะแล้วก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปจูนตัวเองกันนะแล้วก็วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือโรงเรียนซอสนะจริงๆแล้วโรงเรียนซอสคือทางลัดเลยจะบอกไว้ให้ แต่ที่สำคัญก็คือทำไมเราต้องรู้ปัญญาก็ยิ่งรู้ปัญญายิ่งแก่นแน่นยิ่งโอ้โหอยู่ในโรงเรียนซอสไม่ไหวจะบอกไว้ให้
ที่สุด
มีคนถาม
โรงเรียนซอสคือที่สุด
โรงเรียนซอสไปลงให้ได้นะและปิดในแต่ละรอบนะต้องรอเดือนหน้านะลูกนะวันนี้ให้โปรท้าย
3 เดือนแล้ว
เร็วมากนะเดี๋ยวเราจะไปกันเดือนถัดไปแล้วนะแล้วก็มีคนจองกันเป็นล่วงหน้าเป็นปีแล้วนะลูกนะก็บอกมือให้น้องหน่อย
เย้
อ้าว สมาชิกโรงเรียนซอสนะชมรมซอสนะคลับซอสวันนี้ให้โปรสุดท้ายนะจาก 9,000 กว่าบาทวันนี้โปรสุดท้าย 7,777 ภายใน
7
คืนวันนี้เท่านั้นนะเราเวิร์กช็อปกันทุกวันทำกันทุกวันฟินมากแล้วเป็นการสร้างพื้นที่เจริญอย่างแท้จริงเลยสวยงามที่สุด ในโลกในชีวิต ที่เกิดมาเลยนะน้ำตาไหลน้ำตาร่วงกันทุกวันนะก็ใครอยากสัมผัสความปิติสุขลึกซึ้งเช่นนี้นะก็ปักธงให้กับตัวเองได้แล้วนะลูกนะเพราะว่าของแบบนี้เนาะคือต้องคลื่นที่ใช่อย่างแท้จริงเลยแล้วก็มันสูงมากจริงเลยลูกวายสูงมากนะแล้วก็ ใครอยากไปทางลัดก็สมาธิจูนซอสได้ง่ายมากแล้วก็ Soulmate ที่เราสอนกันอยู่เร็วๆนี้ อยู่ตอนนี้ด้วยเร็วๆนี้จะมีรอบสดนะรอบสดคลาส Soulmate จาก120,000วันนี้โปรสุดท้าย
ว้าว
88,880 แต่ ภายในวันนี้เท่านั้นนะแล้วก็แบบออนไลน์ใครจะมาลงออนไลน์ย้อนหลังที่เราเพิ่งสอนกันตอนนี้ไป
แปด
day 6แล้วมันลึกมากแล้วโอ้โหหลายชั่วโมงมากฟังกันจนซะ อริยทรัพย์เนี่ยเจริญไปยันชาติหน้า
จริงจริงต่อท่อไม่ไหว
ลึ กมากนะลึกแบบว่าโอ้โหหาทั้งชีวิตจะหายังไงเนี่ย
จ
เท่าไหร่ก็คือโอ้โหประเมินมูลค่าไม่ได้เลยนะสำหรับ Soulmate จาก
ริง ที่สุด
70,000 กว่าบาทวันนี้โปรสุดท้าย 55,550
ห้า
นี้เท่านั้นนะบวกอีกนิดหน่อยก็มารอบสดได้แล้วนะก็ นะไปปักธงโรงเรียนกันเองนะลูกนะก็วันนี้มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยอวยพรให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญมีคนถามสมาธิจูนซอสด้วย
เย
สมาธิจูนซอส
่
จนบัดนี้ตั้งแต่ผู้คนที่ได้เรียนสมาธิจูนซอสตั้งแต่วันแรกก็ยังใช้มาปีครบปีแล้วนะเนี่ยครบปีกว่าแล้วนะ
จริง จริง อุ้ยจริงเหรอคุณครู
ใช้มาทุกวันทุกปีจริงลูก
นี่กำเนิดนิววาเดียเลยนะทามาธิจูนซอสอะนิววาเดียเลยนะ
เกิดใหม่เลยต้องบอกว่าเด็กๆหลายคน
เกิดใหม่
เขาเรียกได้ชูช่อออกดอกออกผลในชีวิตอย่างแท้จริงแบบเร็วมากสมาธิจูนซอสเหมือนขึ้นลิฟต์ไปอยู่ในสวรรค์ได้อย่างรวดเร็วเลยใครสมาธิไม่เป็นไม่เก่งเก่งตูดอะไรก็ตามเนี่ยคุณกำลังอยู่ในหนทางเหนื่อยยากแล้วจะบอกไว้ให้หนืดแล้วก็นั่งสมาธิไม่สนุกด้วยนะแต่สมาธิจูนซอสที่เราสอนกันเนี่ยจูนซอสได้สนุกมากฟินมากแล้วอยากนั่งมันทุกวันจนป่านนี้เนี่ยไม่นับวันไม่นั่งได้เลยถูกไหม
อืมจริง จริงทุกวันเลย
นั่งทุกวันเลยสนุก
ทุกวันแล้วก็บางทีก็ระหว่างวันโอ้สนุกมากฟินมาก
ปีน มันง่ายมากเลยเห็นไหมล่ะบื้อ
เย
สมาธิจูนซ้อสตอนนี้โปรนะจาก 80,000 กว่าบาทวันนี้ 66,660
หก
ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะลูกค้าแล้วนะบ๊ายบายวันนี้ก็มาด้วย
อือหือ เย้ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูมาร่วมสร้างกันนะในคลาสรอบสดแล้วก็
ขอบคุณคุณค รู
สนุกมากเลยก็เราก็ไปกันไกลมากแล้วก็เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรือง
กุหลาบสวยมากค่ะ
แบบ เจริญรุ่งเรืองแบบเงียบๆแต่ทรงพลังที่สุดเลยแล้วเราก็
ที่สุ ด
สุดนี้ก็คือที่สุดในจักรวาลในชีวิตของเราแล้วเห็นไหมล่ะแล้วเราก็ฟินใครร่วมเข้ามาเนี่ยก็
จริง
celebrate รอ celebrate ใครยังไม่ถึงเวลาก็อวยพรให้ทุกคนได้ถึงเวลาได้เขาเรียกตัดสินใจให้กับชีวิตตัวเองนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่การตัดสินใจแล้วนะก็รักทุกคนเลยก็
โอ้ยข นลุกตลอด จริง
นะรักทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเย
เย้
้ ดักดูขอบคุณลูกนะ
ดาขอบคุณนะคะคุณครู ขอให้คุณครู happy เบิกบานเจริญรุ่งเรือง
ใจความเจริญรุ่งเรือง
แย่งกันพูด
ดีใจ ความเจริญรุ่งเรืองของลูกแล้วก็ทุกอย่างจะได้เห็นชัดเจนในประสบการณ์เห็นไหมล่ะมันเถียงไม่ออกเลยพอเราได้มาจูนซอสได้มารู้อะไรพวกนี้มันก็นี่เขาก็เต็มใจนางฟ้าวาเดียก็เต็มใจมากที่จะมาขยี้ของแพงให้เพื่อนๆได้รู้นะว่ามันมหาศาลแค่ไหนนะคุณครูก็เป็นเกียรติในชิ้นมากเลยนะที่ ลูก ได้ทำสิ่งดีงามนี้ด้วยกันนะลูกนะ
เป็นเกียรติ ในชีวิตเช่นกันค่ะคุณครูเดชะบุญมากที่ลูกแบบกำลังจะล้มตัวนอนแล้วแบบเปิดมาเอ้าครูสอนน่ะก็เลยกระโดดเข้าไปในคลาสเลยแบบว่า โอ้โหอยากยาซอสไม่ไหว
เย
แล้วก็ inspire เสมอพร้อมเสมอถ้าแบบว่าเดียแบบว่าจับมือถืออ่ะพร้อมเสมอจะกระโดดเข้าอยากบอกอ่ะอยากบอกมันล้นไง
้ น่ารักที่สุดเลยลูกขอบคุณลูกนะ
เย้ ขอบคุณคุณครูกับคุณนางฟ้าทุกคนนะคะ
เพื่อนๆด้วย เพื่อน ขอบคุณน้องด้วยเย
เย้
ดักลูก้ไปแล้วไปนอนแล้ว
บ๊ายบาย ค่ะ Good night ค่ะ
Good night.